และเพื่อ บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวาย แด่หลวงพ่อวัดปากน้ำ อุทิศถวายแด่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ และอุทิศให้แก่บรรพบุรุษนามสกุลใจบุญ นามสกุลใจบุญดี นามสกุลพิทักษ์วงศ์และนามสกุลกล่อมดี ซึ่งการบำเพ็ญกุศลนี้ นับเป็นปีที่ 29 เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา ในวันนี้ ทางคณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งนำโดยท่านพระมหาคันชิตสุชิตาคันโท ปริญญาธรรม9ประโยค ครูสอนพระวิธรรม สำนักเรียนวัดปากน้ำจสป.หรือว่า เจ้าหน้าที่สำนักเจ้าหน้าที่การศึกษาพระวิธรรม สังกัดสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง ได้ปรารภการบำเพ็ญกุศลเป็นการประจำปี ปีนี้ นับเป็นปีที่ 29 จึงจัดให้มีการบำเพ็ญกุศลในวันนี้และวันพรุ่งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อเป็นการ ฉลองอายุวัฒนมงคล ของ โยมพ่อชิ้นโยมแม่สมจิตกล่อมดี ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นการ ฉลองอายุวัฒนมงคลของ ตัวท่านเองด้วย พร้อมกันนี้ ท่านก็ยังนึกถึง คุณูปการของ บุรพาจารย์และบรรพชน ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังมี บุรพาจารย์ที่เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีบรรพชน ไม่ว่านามสกุลใจบุญ บรรพชนนามสกุลใจบุญดี บรรพชนนามสกุลพิทักษ์วงศ์และก็บรรพชนนามสกุลกล่อมดี ทั้งหมดทั้งมวลนั้นถือว่าเป็นบรรพบุรุษเป็นบรรพชน ที่ทำให้เกิดมีพระมหาคันชิตสุชิตคันโทกล่อมดีปริญญาธรรม9ประโยคในวันนี้ การที่ท่านพระมหาคันชิตได้ปรารภการถวายทาน การเจริญพุทธมนต์การสวดพุทธมนต์การแสดงพระธรรมเทศนา จัดบำเพ็ญกุศลถวายทานมาเป็นเวลาถึง 29 ปีนี้ นับว่าเป็นกุศลจิตเป็นกุศลเจตนาที่ควรแก่การชื่นชมอนุโมทนา เพราะท่านพระมหาคันชิตนั้น ในตัวของท่านเองนั้น ท่านมีทั้งอัตตสมบัติ มีทั้งปรหิตะปฏิบัติ อัตตสมบัติท่านได้เข้ามาบวชในพระศาสนา ได้สั่งสมวิชาความรู้จนสามารถสอบได้ปริญญาธรรม9ประโยค ในขณะเดียวกันในส่วนของ คุณธรรมความดีต่างๆท่านก็ทำคุณงามความดีไม่ว่าจากการรักษาศีล การสวดมนต์ไหว้พระการเจริญภาวนา เรียกว่าการทำหน้าที่ที่เป็นอัตตสมบัติในส่วนการรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระต่างๆนั้น ท่านทำอย่างเสมอมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ เลือกทำเฉพาะช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นงานในส่วนของคณะสงฆ์ ท่านก็ทำหน้าที่ในส่วนของการเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ เมื่อ พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีเจ้าวาดวัดปากน้ำ มอบหมายให้ท่านดูแลพระนวกะพระบวชใหม่ ท่านก็ดูแลพระนวกะอย่างเอาใจใส่อย่างเต็มที่ นอกเหนือจากนั้นในส่วนที่เป็นงานของ คณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งก็คือการเป็นเจ้าหน้าที่จสป.หรือว่าเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยธรรม ก็ สังกัดสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงท่านก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ในการบำเพ็ญกุศลต่างๆนั้น แสดงออกซึ่งความ กตัญญูกตเวทีต่อบุพการีต่อผู้มีพระคุณต่อบรรพชน การแสดงความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของคนดี ท่านพระมหาคันชิตสุจิตคันโท ท่าน ผ่านวิกฤตของชีวิต เรียกว่าชีวิตของท่านนั้น อยู่บนเส้นระหว่างความเป็นกับความตาย ผ่านมาเป็นเวลา20 กว่าปี แต่ท่านสามารถรอดพ้นจากมรณภัย รอดพ้นจากพญามัจจุราชมาได้ เพราะอาศัยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี เพราะอาศัยอำนาจของความกตัญญูกตเวที องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า นรชนคนใด ย่อมเลี้ยงบิดามารดาโดยชอบธรรม นรชนคนนั้น ทั้งเทวดา ทั้งมนุษย์ทั้งหลายย่อมเยียวยารักษาย่อมปกป้องคุ้มครอง เทวานังติกิจฉันติมาตาเปติพรังนรัง นรชนที่เลี้ยงมารดาบิดานั้นทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ทั้งพรหม ย่อมติกิจฉันติย่อมเยียวยารักษา ท่านพระมหาคันชิตนั้นได้รับการปกป้องคุ้มครองจากบุญกุศล จากเทพจากพรหม จาก มนุษย์ เพราะอำนาจของความกตัญญูกตเวที เพราะอำนาจของบุญกุศลคุณงามความดี คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไตนั้น น้อยคนนักที่จะได้มีโอกาส เปลี่ยนไต ได้มีโอกาสมีชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไป ส่วนมากก็ต้องมีการ รักษาไปตามอาการท้ายที่สุดก็ไม่สามารถจะ ทนกับโรคภัยไข้เจ็บในส่วนนั้นได้ แต่อานิสงส์ของบุญกุศลอานิสงส์ของความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นเหตุให้ท่านพระมหาคันชิตสามารถที่จะ มี โอกาสที่จะเปลี่ยนไตได้ จากพี่สาว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนักเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราพูดกันก็คือว่าเป็นเรื่องของบุญกุศล เพราะฉะนั้นท่านพระมหาคันชิตจึงทำบุญกุศลเสมอมาแท้ที่จริงก็คือทำก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วิกฤตในชีวิตด้วยซ้ำไป ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นอุปนิสัยปัจจัยเป็นบุญกุศลที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความ รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆเพราะฉะนั้นบุญกุศลต่างๆนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ท่านพระมหาคันชิตสำเร็จเปรียญธรรม9ประโยคท่านมีความเข้าใจ ในบุญกุศลท่านมีความศรัทธามีความเชื่อในอำนาจของบุญกุศล เพราะฉะนั้นจึงเป็นต้นบุญ มาจัดถวายทานจัดเลี้ยงพระจัดเจริญพุทธมนต์เป็นเวลาถึง29ปี เพื่อให้พ่อให้โยมพ่อโยมแม่ ให้ญาติโยมญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนนั้น ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลได้มีโอกาสอนุโมทนาบุญร่วมกับท่าน เพราะฉะนั้นการทำบุญทำกุศลนั้นมันมีอยู่หลายทางการให้ทานการถวายทานก็เป็นวิธีการสร้างบุญสร้างกุศล การรักษาศีลก็เป็นวิธีการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการควบคุมกายวาจาของเราให้เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล การเจริญภาวนาการ ไหว้พระสวดมนต์การนั่งสมาธิการควบคุมจิตใจของเราให้สงบควบคุมจิตใจของเราให้นิ่งให้สะอาด การเจริญการสร้างปัญญาให้เกิดมีกับตัวเราก็เป็นบุญเป็นกุศล โดยเฉพาะในเรื่องของการถวายทานนั้น เราถวายทาน จะทำบุญกุศลของเรานั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั้นต้องมีวิธีการถวายทานอย่าง นักถวายทานหรือนักให้ทานมืออาชีพ คนที่เป็นต้นแบบในการให้ทานนั้นก็คือสัปบุรุษหรือคนดี สัปบุรุษหรือคนดีนั้นจะมีวิธีการให้ทาน5ประการ วิธีการให้ทาน5ประการนี้ จะ ทำให้ทานของเรานั้น มีเพิ่ม บุญกุศลเพิ่มอานิสงส์ได้มากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของทาน ที่เดิมทีอาจจะมีแค่ 50% หรือ 100% ให้เพิ่มเป็น 200% ให้เพิ่มเป็น 300% เพราะฉะนั้นการเพิ่มมูลค่าอานิสงส์ของทานให้มากขึ้นนั้น ต้องมีหลักในการให้ทาน ก็คือให้ทานด้วยศรัทธาความเชื่อ ให้ทานด้วยความตั้งใจโดยเคารพ สมดังพระบาลีที่ได้ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า สัทธายะทานังเทติ สักกัจจังทานังเทติเป็นต้นแปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัพปุริสทานก็คือทานของสัพปุรุษ หรือว่า วิธีการถวายทานแบบมืออาชีพ มี5ประการเหล่านี้ คือ 1. สัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ให้ทานโดยความเคารพ 3. ให้ทานตามกาลอันสมควร 4. ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ 5. ให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น ตามพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงลักษณะของการให้ทานที่เป็นสัพปุริสทานก็หรือวิธีการให้ทานแบบมืออาชีพ หรือวิธีการถวายทานแบบต้นแบบ ต้องมีหลัก5ประการ ประการที่1สัทธายะทานังเทติ ให้ทานด้วยศรัทธาคือความเชื่อ ประการที่2สักกัจจังทานังเทติ ให้ทานโดยความเคารพโดยความตั้งใจดี ประการที่3กาเลนะทานังเทติ ให้ทานตามกาลเวลาอันสมควร ประการที่4อนุคหิตาจิตโตทานังเทติ ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ประการที่5อัตตานันจะปรัญจะอนุปจะเททานังเทติ ให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น ซึ่งท่านมหาคันชิตสุชิตคันโทนั้น ท่านยึดมั่นในหลักการถวายทานแบบสัปปุรุษนี้ ให้ทานด้วยศรัทธา ให้ทานโดยความเคารพ ให้ทานตามเวลาตามกาลอันสมควร ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น เพราะฉะนั้นพระอานิสงส์ ของการถวายทานของการทำบุญทำกุศลนั้นก็เพิ่มทวีคูณ ขึ้นตามตัว ซึ่งจะได้ชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา <coughs> ประการแรก สัทธายะทานังเทติ ให้ทาน ด้วยศรัทธา ศรัทธานั้นแปลว่าความเชื่อ ความเชื่อของคนเรานั้นมีสองแบบ ความเชื่ออย่างที่หนึ่งก็คือเชื่ออย่างมีเหตุมีผล เชื่อประกอบด้วยปัญญา เชื่ออย่างที่สองก็คือเชื่ออย่างไม่มีเหตุไม่มีผล เชื่อไม่ประกอบด้วยปัญญา การถวายทานด้วยศรัทธานั้นก็คือการมีความเชื่ออย่างมีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา เราเชื่อใน การถวายทาน เชื่อในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ทานังการให้นี้ เป็นกุศล เป็นความดี เป็นสิ่งที่ มีอานิสงส์เป็นความสุข มีความสุขเป็นกำไรมีความสุขเป็นอานิสงส์ ไม่ใช่อกุศล ไม่ใช่บาปไม่ใช่สิ่งที่มีโทษแต่เป็นสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้น ทานนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ คนที่มีความเชื่อมั่น มีศรัทธาในทานอย่างนี้ว่าทานมันเป็นกุศลเป็นความดี มีความเชื่อมั่นใน ผลของทานว่าการให้ทานแล้วย่อมก่อให้เกิดเป็นผลเป็นอานิสงส์ เพราะฉะนั้นจึงถวายทานด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น ท่านเจ้าภาพมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น ในการถวายทานเพราะฉะนั้นจึงมีความตั้งใจในการถวายทานทุกปีเป็นลำดับมา แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการถวายทาน ช่วงเวลาของการถวายทาน อย่างเช่นเมื่อก่อนนั้น เป็นเวลาถึง ร่วม20 ปีท่านถวายทานในช่วง เดือนเมษายน ช่วงสงกรานต์ หลังสงกรานต์ เมื่อทำไปช่วงหนึ่งเรียกว่าเป็นก็ไม่ใช่ช่วงหนึ่งอะ10-20 ปี ท่านก็มาพิจารณาเห็นถึงช่วงเวลาที่อาจจะไม่สะดวกเช่น เป็นช่วงเวลาที่ พระสงฆ์ก็มีภาระบ้างหรือเป็นช่วงเวลาที่ ฤดูกาลนั้นหน้าร้อนก็อาจจะไม่สะดวกมั่ง ท่านก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน เรียกว่าในช่วงวาระของ ใกล้วันเกิดของท่าน ใกล้วันเกิดของโยมพ่อโยมแม่เพราะฉะนั้นอาศัยศรัทธาท่านก็ปรับเปลี่ยนตาม ความเหมาะสม ศรัทธาแบบมีปัญญาเข้าใจเหตุของการถวายทาน ไม่ไปยึดมั่นว่าต้องถวายทานตอนนี้เท่านั้นจึงได้บุญได้กุศลถวายทานตอนนั้นไม่ได้บุญไม่ได้กุศล ท่านมีปัญญาในการวินิจฉัยในการพินิจพิจารณา นี้ถวายทานด้วยศรัทธาความเชื่อความตั้งใจ ท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีชาวเมือง สาวัตถี มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านได้สร้างวัดพระเชตวันไว้ในพระพุทธศาสนา ใช้ปัจจัยในการสร้างถึง54โกฏหรือว่า540ล้าน เมื่อท่านถวาย วัดพระเชตวันมหาวิหารไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นวัดที่พระพุทธเจ้านั้นประทับอยู่จำพรรษานานที่สุดถึง19พรรษา ต่อมานั้นฐานะของท่านย่ำแย่ลง แต่การถวายทานของท่านนั้นยังไม่เลิกไม่ละ ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสถามท่านเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีท่านยังให้ทานอยู่ไหม เศรษฐีก็กราบทูลว่า ยังให้ทานอยู่ แต่ทานไม่ประณีตเหมือนเดิม พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่า เมื่อใจสะอาดบริสุทธิ์แล้วเจตนาบริสุทธิ์แล้ว วัตถุไทยธรรมแม้จะไม่บริสุทธิ์ทานก็มีผลมากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น มีเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็น เศรษฐีนั้นเลื่อมใสในพระศาสนา และก็ภายหลังนั้นเกิดฐานะย่ำแย่ลงมา ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ ตักเตือนเศรษฐี ว่าอย่าไปเลื่อมใสในพระศาสนาเลยเพราะท่านเลื่อมใสในพระศาสนาก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น นะ ก็ มาแสดงตัวตักเตือนเศรษฐี เศรษฐีก็ถามว่าท่านเป็นใคร ก็บอกว่าเป็นเทวดาที่อยู่ซุ้มประตูบ้านของท่าน เศรษฐี ไล่เทวดาออกไป อันนี้เพราะมีความศรัทธาอย่างมั่นคงในพระรัตนตรัย มีศรัทธามั่นคงในพระศาสนา ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความศรัทธาของเศรษฐีได้ อันนี้ การถวายทานด้วยศรัทธาจึงมีผลมากมีพระอานิสงส์มากนี้เป็นวิธีการถวายทานแบบมืออาชีพประการแรก ประการที่สองสักกัจจังทานังเทติ ถวายทานโดยความเคารพ คำว่าโดยความเคารพคือความตั้งใจ ตั้งใจที่จะถวายทาน ตั้งใจที่จะทำบุญทำกุศล ท่านพระมหาคันชิตสุชิตคันโทนี้ แต่ละปีแต่ละปี ท่านได้ปัจจัยจาก เงินเดือนจสป.บ้าง ได้ปัจจัยจากเงินเดือนครูสอนบ้าง ได้ปัจจัยจาก สวดมนต์บ้าง ท่านก็รวบรวมมาทำบุญทำกุศลถวายทานเป็นประจำทุกปี เป็นความตั้งใจของท่าน แต่ละปีแต่ละปีนั้น นำเป็นต้นบุญ เป็นทางบุญของโยมพ่อโยมแม่ ของพี่ๆน้องๆของญาติโยมสาธุชน เพราะฉะนั้นนี่เป็นความตั้งใจของท่าน เราจะเห็นว่าความละเอียดละออในการถวายทานท่านเนี่ย แม้แต่ภาชนะต่างๆเครื่องมือต่างๆในการถวายทาน จะเป็นโตกก็ตามเป็นถ้วยโถโอชามต่างๆที่ ใช้ในการใส่ อาหารการขบฉันถวายพระ ท่านมีความตั้งใจ คัดเลือกมา อันนี้แสดงถึงลักษณะของความตั้งใจ ต้องการให้ทานที่ทำนั้นเป็นทานที่ดีที่สุด นี้เป็นลักษณะ วิธีการถวายทานแบบสัปบุรุษหรือวิธีทานถวายทานต้นแบบนั้นประการที่สองก็คือถวายทานโดยความเคารพโดยความตั้งใจที่เป็นกุศล ประการที่สามกาเลนะทานังเทติ ถวายทานตามกาลเวลาอันสมควร เราทุกคนนั้น เวลาของชีวิตนั้นมันเดินไปทุกวัน มันไม่มีเวลาที่จะหวนกลับ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาทุกคน ทุก เวลาที่เราเกิดมานั้น สิ่งที่ตามตัวเรามาคืออะไร คือมรณภัยภัยคือความตาย เพราะฉะนั้นการสร้างบุญกุศลคุณงามความดีนั้น อย่าไปรอเวลาอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง ถึงเวลาไหน มีไทยธรรมมีศรัทธามีปฏิคาหกเราก็สร้างบุญสร้างกุศลได้ทันที อย่าไปรอวันอย่าไปรอเวลาวันนั้นวันนี้พร้อมจึงจะถวายทานเพราะชีวิตของคนเรานั้นหาความแน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นการถวายทานตามโอกาสที่เหมาะสมที่สมควร เมื่อ เวลาเหมาะสมที่จะถวายก็ถวาย อย่างท่านพระมหาคันชิตมีความตั้งใจจะถวายทานในช่วงนั้นช่วงนี้ หรือแม้ในช่วงเวลาอื่นๆท่านมีโอกาสที่จะถวายทานท่านก็ทำ อันนี้เป็นลักษณะของความไม่ประมาทในชีวิต เราทุกคนนั้นอาจจะไม่มีพรุ่งนี้สำหรับเราก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าอัจเชวะกิจมาตปัง ควรเร่งทำความเพียรเสียในวันนี้โกชัญญามรณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่าความตายอาจจะมาเยือนเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนการทำบุญทำกุศล ไม่ใช่เฉพาะการถวายทานเท่านั้น การรักษาศีลการไหว้พระสวดมนต์ เราสามารถที่จะทำได้ตลอดเวลา เวลาไหนสะดวกที่จะรักษาศีลวันนี้ตั้งใจที่จะรักษาศีลวันนี้ตั้งใจที่จะไหว้พระสวดมนต์ทำทันที ไม่ต้องรอเวลาโดยเฉพาะการรักษาศีลการเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เราทำได้ ทุกที่ทุกแห่งทุกเวลา เพราะฉะนั้นการทำบุญหรือการถวายทานตามกาลเวลาอันเหมาะสมนั้นจึงเป็นเรื่องของคนที่ไม่ประมาทในชีวิตอันนี้เป็นวิธีการถวายทานประการที่3วิธีถวายทานประการที่4ก็คือ อนุคหิตาจิตโตทานังเทติ ถวายทานด้วยจิตอนุเคราะห์ การถวายทานแต่ละครั้งนั้นคนเหล่านั้นบางครั้งให้ทานเพื่อจะสงเคราะห์บ้างเพื่อจะอนุเคราะห์บ้าง หรือการถวายทานแก่พระสงฆ์เพื่อถวายความประถมแก่พระสงฆ์ ให้มีกำลังได้สืบต่ออายุพระศาสนา เพราะฉะนั้นการถวายทานอย่างนี้ถือว่าเป็นการ ถวายทานที่เจตนาบริสุทธิ์ด้วยเจตนาที่จะอนุเคราะห์เพื่อเจตนาที่จะถวายความอุปถัมภ์ถวายกำลังแก่พระสงฆ์ให้พระสงฆ์มีกำลังที่จะ ศึกษาเล่าเรียนที่จะปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่พระศาสนา เพราะฉะนั้นกุศลเจตนาเหล่านี้จึงเป็นกุศลเจตนาที่สำคัญ การถวายทานด้วยจิตอนุเคราะห์ และประการสุดท้ายอัตตานันจะปรัญจะอนุปจะทานังเทติ ถวายทานไม่กระทบตน และผู้อื่น คือการถวายทานตามกำลังของตัวเอง ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่น มีแค่ไหน เราก็ถวายตามกำลัง แต่สิ่งสำคัญก็คือตั้งใจของเราให้เป็นกุศลตั้งใจให้บริสุทธิ์ ถ้าเจตนาของเราบริสุทธิ์ก่อนจะให้มีใจดีกำลังให้ทำใจให้ผ่องใส ให้แล้วเบิกบานใจ ทานทุกอย่างนั้น ก็มีผลานิสงส์ไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นทานจะน้อยทานจะมากพระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าอยู่ที่เจตนาของเรา เจตนาของเราบริสุทธิ์ทานก็มีผลมากเช่นเดียวกัน